อ่าทางคิมโดฮุนเขาพูดเนี่ยเรื่องของการ นอน
ครับ
ถ่วงเวลา
อืม
เจ็บไม่จริง
อืม
เจ็บเก๊เจ็บปลอมเนี่ย
อืมอืม
มันดันไปเชื่อมโยงกับประเด็นที่นักเตะไทยคนหนึ่งที่เขาพูดมา
ใช่
นั่นก็คือมุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ใช่ เขาก็บอกนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับรายการของพี่รีซอร์
ครับ
ซอส่งซ้อมนะครับทางเฟซบุ๊กแหละนี่แหละครับ ไปสัมภาษณ์ก็มีช็อตที่มุ้ยอ่ะพูดถึงพอดีว่าแบบบอลไทยอ่ะมันพัฒนาขึ้นมาเยอะพี่ต้อมกับเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะเขาเห็นมาเลยพัฒนาจริงๆ
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าปัญหาสำคัญคืออยากให้บอลมันสนุกกว่านี้ทำยังไง อย่าไปนอนเล่น คือตอนนั้นยังมีบางคนบางทีมนะครับ
อืม
ยังนอนเล่นอยู่ยังแกล้งเจ็บอยู่
อืม
ซึ่งมันทำให้เขาเองอ่ะพี่มุ้ยบอกว่าอยากลงมาเล่นฟุตบอลก็คืออยากเล่น เก้าสิบ นาทีอ่ะไม่อยากให้มีการถ่วงเวลาด้วยแทคติกแบบนี้เออมันก็ก็ถือว่าถูกต้องนะเขาพูดถูกเลยเออพอโพสต์นี้ออกไปเนี่ยพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ก็มาแชร์แล้วก็กดแบบเรียกว่าแคปชั่นคือแบบนิ้วโป้งให้อ่ะว่าเขาก็เห็นด้วยนะกับกับอันเนี้ยอันเนี้ยที่เขาแชร์มาเออเขาก็กดแชร์เออ
อ่า
ก็กลายเป็นแบบอ่าเขาก็แชร์แชร์ต่อไปอ่ะแล้วก็มีพวกอ่า
อืม
พวกตำนานนักเตะทีมชาติอะไรก็มาแชร์กันเยอะเหมือนกันนะครับผมมองว่าเขาก็พูดถูกจริงๆที่มุ้ยอ่ะเออคืออยากให้เราไปบอลแบบลักษณะแบบเจลีกเคลีกหรือว่าระดับแบบยุโรปลีกรองๆอย่างเงี้ยจะสังเกตได้ว่า บอลเขาเร็วไม่ค่อยตายเราบรรยายเกมถ้าสมมติเป็นฟุตบอลต่างประเทศฟุตบอลคาราบาวคัพเนี่ยแทบไม่มีนอนเล่นเลยนะ
อืม
คือใส่เลย รัวๆเลยแต่ว่ามาต่างกับบอลในในบางที่ที่อาจจะมีการที่ก็แกล้งเจ็บหรือว่านอนเจ็บเพื่อเน้นผลแข่งขัน
อืมคือ
พี่ต้อมมองไงกับเรื่องนี้
คือบางคนบางคนเนี่ยอาจจะมองว่า อ่าแฟนแฟนคลับบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยที่มุ้ยพูดมาอ้าว
อืม
ก็นักเตะเจ็บก็เป็นแท็กติกของทีม
อืม
ก็มองได้แบบนั้นไม่ผิดแต่เพียงแต่ว่าผมผมผมว่ามุมมองของหมูเนี่ยเขาอยากจะให้อ่าคำว่า
อืม
entertain ฟุตบอลที่เป็น entertain เนี่ย
อืม อืม
มันมันสนุกมันไม่ต้องมารอว่าเจ็บอ่ะมันก็
อืม อืม
จบเจ็บไม่ต้องมาแกล้งเจ็บก็คือ
อืม อืม
เล่นต่อให้มัน
อืม
continue
อืม
ต่อเนื่องไปเลยอะไรประมาณนี้มากกว่าในมุมมองของมุ้ย
ครับ อืม
นะครับผมผมว่าถ้า ถ้าคนระดับ มุ้ยธีรศิลป์แดงดาออกมาพูดประเด็นเนี้ยผมว่า
อืม
เขามีดีกรีอยู่แล้วอะ
โอ้ใช่ใช่
ญี่ปุ่นสเปน
ครับ
ผมว่าก็ควรตามทำตามสิ่งที่เขาแนะนำนะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้านักเตะระดับเนี้ยออกมาพูดเรื่องประเด็นแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ดีจริงผมว่าเขาไม่ไป ญี่ปุ่นสเปนเขาพูดมาแบบเนี้ยผมว่า
ใช่ ใช่
ก็ ควรทำตามได้เขา
อืมคงไปเห็นอะไรมา
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ไหม เออก็ถูกเพราะว่าสเปนเขาไปเห็นสเปนญี่ปุ่นมาแล้วมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบบอลไทย
เออ เออ โอ้
ใช่ไหม
ก็จริงก็จริง
ผมว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการชอบแกล้งเจ็บหรอก
อืม
มันมีหลายอย่างเพียงแต่ว่ามุ้ยเขาคง เขาคงไหนๆมีโอกาสแล้วแล้วก็
อืม
อยากจะอ่าเขาเรียกว่าสื่อสารออกมาให้บอลไทยมันดีจริงๆ
อืมอืม
เขาก็เลยเลือกที่จะพูดประเด็นนี้เพื่ออ่าเป็นวิทยาทานสืบต่อไปรุ่นน้องก็ว่าไปหรือว่าน้องๆเยาวชน เพราะว่า YouTube ของรีซอร์กับดันโยเซกาเนี่ยผมว่าเยาวชนรุ่นเยาว์ดูเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เป็น sport entertainment เป็นรายการที่มัน
อืม
relax
ใช่ใช่
เข้ามาดูแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก
ครับ
ผมว่ามุ้ยเขาถือโอกาสเนี้ย ถ่ายทอดไปเลย
อืมอืม
ในรายการจบจบไปทีเดียวนะครับ
ดี ดี
สรุปง่ายๆคือถ้าคนอย่างธีรศิลป์พูดประเด็นนี้ผมว่าก็ควรฟัง
อืมผมก็ว่างั้นเราเขาพูดใน
อ่า
timing ที่มันถูกต้องอ่ะในการที่เขาเป็น senior ขนาดนี้นะ
ครับ
สามสิบหกสามสิบเจ็ดปีเขาผ่านอะไรมาหมดแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
ประเด็นนี้ข่าวนี้ปั๊บทำ
ผม ใช่ใช่ก็
อ่าข่าวนี้ปั๊บทำแล้วผมเห็น ผมเห็นเมสซี่เจชนาทิพย์แชร์เนี่ย
<laughs> ผมเพิ่งมาเห็น
ใช่ไหม
เออผมเพิ่งมาเห็นนั่นแหละ
คือชนะชนาทิพย์แชร์ไปเนี่ยผมว่ามันถูกใจเขาอะ
มัน impact อ่ะ
คือคือถ้าไม่ถูกใจชนาทิพย์ผมว่าชนาทิพย์เขาก็คิดแบบมุ้ย
นะ ใช่
อ่าพอเขามันถูกใจเนี่ยชนาทิพย์ก็ ก็ต้องถ่ายทอดอะ
แชร์เลย เออพี่เจผมว่าเขาก็ไม่ได้แชร์โพสต์แบบ
ง่ายๆ
อ่าง่ายๆนะ
ครับ
โพสต์แบบข่าวเนี่ยเขาไม่ค่อยแชร์หรอกแต่ว่า
อ่า
มันเป็นข่าวมันเป็นมุมมองที่มันเป็นประโยชน์อะผมว่างั้นนะ
อืม
เรื่องคำพูดเนี่ยมันพัฒนาวงการฟุตบอลได้ได้ในวงกว้างครับพี่มุ้ยมาพูดเองเนี่ยและพี่มุ้ยก็เป็นคนที่ว่าไม่ใช่พูดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะ
ครับ
อันนี้พูดตรงพอเราสัมภาษณ์พี่มุ้ยอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบในมุมเขาแต่ว่าเขาจะไม่ได้พูดในมุมแบบเฮ้ยเป็นการสอนการแบบบอกในมุมที่เป็น insight แบบนี้เท่าไหร่ นานๆเห็นทีนึงนะครับแต่ว่าก็ต้องชมพี่รีซอร์ด้วยแล้วก็พี่ดันโยที่เขาอาจจะสนิทกับพี่มุ้ยนะเขาอาจจะแบบเฮ้ยคุยกันเหมือน
อ่า
feel แบบไม่ได้เชิงสัมภาษณ์จ๋าๆไงก็นั่งคุยเล่นๆก่อนจะไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหลุดพูดตรงนี้ออกมาก็ดีผมชื่นชอบอยากเห็นมุมเนี้ยในการสัมภาษณ์ของนักฟุตบอลระดับเนี้ยเยอะๆเพื่อจะเป็นการถ่ายทอดให้กับผู้บรรดาเยาวชน
อืม ครับ
ไม่อยากให้แบบมีเหตุการณ์แบบอ่ะที่ตีกันต่อยกันในสนามอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้มีบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า อืม ครับอ่า
เออ
อ่าก็ เดี๋ยวคอมเมนต์เราเรามาไล่เก็บให้ย้อนหลังนะครับ
อ่ะครับผม
นะครับเดี๋ยวเราเรารันไปก่อนนะครับขอบคุณผู้ชมทุกคนมากเลยที่พิมพ์มาเดี๋ยวเราอ่านให้ทุกคอมเมนต์
ครับ ครับ ครับ
นะครับคือรายการเนี้ยเดี๋ยวแว่วๆมาว่ามุ้ยในรายการที่เราดูอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวชงไปที่ชนาทิพย์เดี๋ยวชนาทิพย์มาต่อ
อ่า โอ้โห
แล้วผมเชื่อว่านักเตะระดับที่เป็นซีเนียร์เนี่ยยัง อาสารัฐที่ไปญี่ปุ่นหรือว่าเฮียทรผมว่าเดี๋ยวต้องวนมา
อืมอืม อืม โอ้โหดี
เดี๋ยวต้องวนมารายการนี้แน่นอนนะครับอ่ะก็ไหนๆก็เอาภาพนี้แล้วก็ฝากตามรายการพี่ซอพี่รีซอด้วย
ดีเลย ครับครับ
นะครับแซมเองน้องรีซอก็เคยมาฝึกงานที่ไทยรัฐสปอร์ตด้วย
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่รีซอด้วยธีรเทพวิโนไทยนะครับอ่ะธีรศิลป์เองก็
ครับ ครับผม
ถ้าอย่างนี้ก็มีโอกาสนะที่จะเรียกมาติดทีมชาติได้ไหม
มีแหละมีแหละเออแต่ว่า
ฟอร์มเริ่มเริ่มที่จะดีใช่ไหม
ใช่ใช่แต่แต่คิดว่าถ้าอาเซียนเขาอาจพี่มุ้ยอาจจะยังไม่มาอาจจะมาแบบปีหน้าเลยอ่าไอชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ยังคาร์ดยังได้อยู่ ครับ
คิดว่าคงจะมารายการนั้นเลยอันนี้ก็เดี๋ยวให้น้องๆเล่นไปก่อนเออเดี๋ยวรอนะ
อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน